สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับปอยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Destiny เก้าสามเก้าเจ็ด Markbam นะคะสำหรับวันนี้นะคะบอยก็ เอ่อเรียกว่าจะมาทำคลิป react เพลงนะคะ ล่าสุดหลายคนคงรู้แล้วนะคะว่าพี่บีประกาศอยู่ค่ายใหม่ Higher Music นะคะ และทันทีหลังจากที่ประกาศอยู่ค่ายใหม่ก็ comeback ทันทีเลยค่ะ ปล่อยเพลงนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบอยก็จะมาดู เอ็ม วี เพลงนี้ฟังเพลงนี้ไปพร้อมๆกันกับทุกคนนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนก็ตอนที่แบบคลิปวิดีโอนี้อัพลงนะคะ คิดว่าหลายคนก็คงแบบดู ดูเพลงฟังเพลงนี้ไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ถือว่าก็มาฟังไปด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> โอเคเราจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไป Switch It Up ปอยดูแบบเปิดซับนะคะ อันนี้มีแต่ซับอิงอะเนาะ
Baby, I wanna switch it up. 지금 너 하나만 보여. 파도처럼 baby right
ใส่สูทร้องเพลงในป่า
Baby, I wanna switch it up. 지금 너 하나만 보여.
อือฮะ
파도처럼 baby right my body. Girl, nice and calm
โอ้ my god
너의 단추를 다 yeah.
อืม
내 목에 발을 감
Put your arm around my neck.
너의 모든 것을 탐색해.
โอ
눈이 부셔 널 바라보 게.
้
I wanna hold you tight, yeah. I wanna hold you tight, yeah. 맘이 짙어질수록 네가 원하는 그게 뭔지 want me inside, want me inside. Girl, 너 때문에 특별한 오늘 밤 내가 원하는 그걸 해줘. Want me inside, want me inside.
โอ้โหเนื้อเพลง
지금 너 하나만 보여. 파도처럼 baby right my body. Girl, nice and calm. Baby, I wanna switch it up. 지금 너 하나만 보여. 파도처럼 baby right my body. Girl, nice and calm tonight. Let me switch it up, yeah. Let me switch it up, yeah. Let me switch it up,
เซ็กซี่มาก
Let me surf on your wave.
เสียงพี่เขา
Wanna ride my body, my way, my way.
What? Yo, huh. See the light in my dinner room.
โอ้ยขนลุกนะ
You stick it with my pheromone. I'm looking at your window. Open up, cause we in those. Switch it up like some mean flows. In your bed up all night till the sun hits our pimples. 너를 잘 몰라도 너를 너무 잘 알아. 파도 타기 하다 보면 시간 없는 바. Nice switch, uh, switch it like this, uh, switch you then miss, uh, I might just send you to Swiss, uh.
โอ้ท่าเต้น โอ้เนื้อเพลง อ๋อ เดี๋ยวนะ โอ้ จบ Oh my god Higher Music <laughs> Oh my god จบไปแล้วทุกคน ก็เป็นเรียกว่าเป็นโซโล่เพลงเดี่ยวเพลงแรกของพี่บีภายใต้สังกัดใหม่ Higher Music นะคะ Switch It Up นะคะ ที่ปล่อยไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาที่ผ่านมา หลังจากที่ประกาศแบบค่ายเรียบร้อยก็แบบ comeback เลยนะคะ สุดยอดมาก <laughs> แต่ใดๆคือแบบเนื้อเพลง <laughs> คือในในซับมันมีเป็นเป็นซับอิงใช่ไหมคะ เปิดซับอิงนะ ไม่มีซับไทย ก็ด้วย skill ภาษาอังกฤษงูปลาปลาของปอนะคะ ก็คือบอยยังไม่ได้แบบไปดูที่แบบเขาแบบแปลไทยหรือว่าอะไรนะ เออ ตอนที่อัดวิดีโอเนี้ยคือยังไม่ได้ดูแบบแปลไทยนะคะ แต่ได้ยินแต่เขาแบบ spoil กันมาว่าแบบเนื้อเพลงคือแบบอันนี้ไม่ไหวนะ แต่เท่าที่ดูที่เป็นซับอิงก็อืมอืมอยู่นะ <laughs> ขนาด skill ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลาแบบปอยังรู้สึกว่าโอ้อืม <laughs> เขินอ่ะ เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วก็แบบดูภาพไปด้วย อ่านเนื้อเพลง จินตนาการ อืม เชื่อแล้วว่าพี่บีเป็นผู้ชายที่แบบมีความ art มีความติสแล้วก็ เรียกว่า คือพี่เขาเป็นคนที่ชอบแบบ พวกงานศิลปะชอบถ่ายภาพชอบเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้เนาะคือแบบ เอออารมณ์เพลงก็แบบอืมประมาณนั้นนะคะทุกคน เพลงเพราะนะ <laughs> เพลงเพราะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวต้องไปดูแบบว่าเขาเขาแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งแต่ว่าแค่ซับอิงนี่ก็ กำเดาจะไหลแล้วเนาะจริงๆ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันฟังเพลงพี่บีเยอะๆนะคะ Switch It Up นะคะก็ เป็น โซโล่เพลงแรกของพี่ภายใต้สังกัด Higher Music นะคะก็ช่วยกัน support พี่เยอะๆนะคะนอกจากงานนิตยสารของพี่เขาที่แบบไม่หวาดไม่ไหวแล้วล่าสุดพี่เขาก็ปล่อยเพลงแล้วนะคะใครที่เอ่อ ไม่ใช่แค่เมนพี่บีเนาะหมายถึงน้องนกน้องอากาเซ่ทุกๆคนนะคะยังไงก็ไปช่วย leader เราปั่นวิวเพลงเยอะๆนะคะเดี๋ยวปอก็จะไปอ่านแล้วก็ไปจินตนาการอีกรอบหนึ่งนะคะว่าอืมนะแต่ใดๆคือแบบพี่บีจะรู้ไหมว่า คือ เนื้อเพลงของพี่เขาเนี่ยมันจาบจ้วงสถาบันเพื่อนมากคือให้เราเป็นแค่เพื่อนรักแต่ดูเพลงแต่ละเพลงที่พี่แต่งขอร้องเลยขอร้อง ใจคอไม่ดี <laughs> ใจน้องนกก็มีเท่านี้นะคะพี่บี <laughs> นะคะก็ เนี่ยก็เป็นคลิป react เพลงของพี่บีนะคะหลังจากนี้ก็ช่วยพี่เขาแบบ ปั่นวิวกันนะคะก็ถือเป็นการ support พี่บีอีกทางหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครที่แบบ stream พวก Genie Melon อะไรที่เป็นของเกาหลีเป็นนะคะก็ช่วยในช่องทางนั้นก็ได้หรือถ้าใครที่ทำไม่เป็นก็ YouTube เรานี่แหละนะคะปั่นวิววนไปนะคะช่วยกันนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ปอลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวขอไปฟังเพลงจินตนาการแล้วก็เดี๋ยวขอไปดูแบบแปลซับไทยอีกสักรอบหนึ่งสิ ว่ามันจะ erotic ขนาดไหนนะคะ <laughs> มาแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายบาย